ทางด้านของพรรคเพื่อไทยมีการแถลงไขข้อข้องใจนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหรือว่าการเติมเงินเข้ากระเป๋าให้กับประชาชน หนึ่งหมื่น บาท ว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนและภูมิภาคค่ะ ทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยนำโดยนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงย้ำในวันนี้ถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้สำหรับผู้มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปและต้องใช้ภายใน หก เดือน โดยใช้ในรัศมี สี่ กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน สามารถซื้อสินค้าหรือการใช้จ่ายประจำวัน รวมถึงอุปกรณ์เลี้ยงชีพ นายเศรษฐายอมรับว่ากำลังมีการพิจารณาเพิ่มกรณีนำไปใช้หนี้บัตรเครดิตในจำนวนหนึ่ง เพราะจะส่งผลให้หนี้ครัวเรือนลดลง พร้อมย้ำว่าหากไม่มีร้านค้าอยู่บริเวณพื้นที่ที่กำหนด อาจจะมีการขยายพื้นที่ให้สามารถใช้ได้ใน หกถึงเจ็ด กิโลเมตร แต่ไม่สามารถใช้ต่างพื้นที่ได้ โดยย้ำว่าเป็นความตั้งใจกระตุ้นเศรษฐกิจและขยายความเจริญสู่ภูมิภาคค่ะ